คลิปนี้สิมาเว้าเรื่องเล่าวของพ่อหัวหน้าวง เว้าเรื่องเล่าวของบอสโจนะคะพี่น้อง ก่อนอื่นกล่าวคำว่าสวัสดีกับพ่อพ่อแม่แม่ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC หลาน้อยอุ๋งอิ๋ง FC เพชรแสงตะวัน Jo2 นะคะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สิมาเว้าเรื่องเล่าวของบอสโจ หลายผู้หลายคนก็สิเห็นว่าเราเป็น อ่าผู้อำนวยการสร้างภาพยนตร์ได้จังใดเอออยู่ๆก็มาสร้างหนัง เออ เป็น พ่อหัวหน้าวง อยู่ดีๆก็บ่มัก เออ ประมาณนั้นนะคะพี่น้อง เออ และที่สำคัญเฮ็ดหนังแล้ว เป็นหยังคือจังโปรโมทเป็นหยังคือจัง โพสต์อยู่ซุมื้อซุเว็นแท้ประมาณนั้นนะคะพี่น้องเนาะเอามาเบิ่งความในใจของเราจักหน่อยนะคะ จริงๆแล้วตรงนี้ก็ถือว่าเป็นสิทธิ์ของเราแม่นบ่พี่น้องย่องเอาใจเขามาใส่ใจเฮาเอาใจเพิ่นมาใส่ใจเจ้าของลองเบิ่งเนาะพี่น้อง ถ้าเฮาเป็นคนลงทุน ถ้าเฮาเป็นผู้สร้าง เฮาเองสิเฮ็ดได้ทอเล่าหรือไม่ก็ยังบ่รู้ และแน่นอนที่สุดก่อนที่เราสิสร้างภาพยนตร์เราเองก็คิดว่านะคะ สิ่งที่เรามีอยู่ในมือก็คือสื่อนี่ล่ะสื่อที่อยู่ในมืออาจจะบ่ได้ใหญ่ปานใดนะคะนะตามความรู้สึกของเรา นั่นก็คือบอกว่าเราเองก็ถือว่าเป็นผู้หนึ่งที่มีโอกาส และแน่นอนที่สุดว่าบ่มีผู้ใดเฮ็ดได้คือเราดอกพี่น้องเนาะฉะนั้นแล้วหลายผู้หลายคนมาต่อว่าต่อขานเล่าจังสั่นจังสี่เราก็เลยอยากจะเว้าความในใจให้ฟังนะคะ ว่าความรู้สึกของเราเมื่อได้รับ อ่าเมื่อได้ยินได้เห็นว่ามีคนมาเว้าแบบนั้นแบบนี้ว่าเป็นหยังคือจังเฮ็ดหลายเกินไปหรือเปล่าจังสั่นจังสี่เราก็ได้มาโพสต์บอกว่าจังสี่พี่น้องนะคะ ทำไมถึงโพสต์บ่อยจังเออโปรโมทเยอะจัง เออเห็นโพสต์อยู่ทั้งมือเมิดมือเมิดเว้นเห็นโพสต์อยู่ทั้งวันเพิ่นว่านะคะ พี่น้องนี่คือคำที่เขามาต่อว่าให้เรานะคะ ตัวเราเองก็เลยบอกว่ามัน ก็หนังคายอ้อผมได้ลงทุนลงแรงสักขนาดนี้ จะให้ผมอยู่เฉยๆเหรอมันแม่นความเล่าบ่พี่น้อง หรือให้หนังผมขาดทุน แล้วค่อยมาย้อนคิด เพราะโปรโมทน้อยเออ เพราะเห็นคุณมาคอมเมนต์นี่แหละนี่ก็เลยไม่กล้าโพสต์เออเพิ่นเขามาคอมเมนต์ว่าเราโพสต์หลายทำไมโพสต์เยอะโพสต์บ่อยจังประมาณนั้นเออผมเกรงใจ เกรงกลัวคุณแล้วคุณก็จะมาสมน้ำหน้าผมเออแล้วคุณก็มีความสุขที่ได้เห็นผมขาดทุนเจ๊งอย่างนั้นเหรออันนี้คือสิ่งที่เราคิด เออถ้าหากว่าเราว่าโปรโมทเราย่านเจ้าเออ ถ้าแกกลัวแกเกรงคุณที่มาบอกว่าโพสต์ดูเอากระดอแท้จังสันจังซี่ เออสิมาถ่าสมน้ำหน้าเล่าสันบ่ถ้าเราเจ๊งประมาณนั้นแม่นบ่ล่ะคะถ้าเราบ่โปรโมท เออในตอนนี้เราก็สิได้มาคิดเสียดายนำก้นสันบ่เออนี่คือความหมายของเราเนาะพี่น้องเออผมบอกเลยผมโพสต์ เฟซบุ๊ก เออไม่ได้เสียเงินไม่ผิดกฎหมายมันเป็นการทำงาน เออการโปรโมทของผม ถ้าคุณไม่ชอบ ด้วยเรื่องที่ผมโพสต์โปรโมทหนังเยอะไปก็ลบผมออกจากการเป็นเพื่อน หรือกดยกเลิกติดตามผมก็ได้ครับเออเพราะว่ามันเป็นเรื่องเล่าของเรามันเป็นงานเล่าความหมายนั่นประมาณนั้นเนาะพี่น้อง ส่วนผมก็จะโพสต์จะพูด จะโปรโมทอย่างนี้ ทุกวันเออไปจนถึงวันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมวันหนังฉายเออเล่าบอกเราเด้อพี่น้องว่าเราจะโปรโมทแบบนี้ ตลอดไปจนกว่าหนังสิลงสู่จอพี่น้องเออเนาะก็เป็นเรื่องของเรานะคะพี่น้องและแน่นอนที่สุดเป็นเรื่องดีเพราะผู้ที่ลงทุนกับแม่นเล่าแม่นบ่พี่น้องยามขาดทุนก็มีผู้ใดไปขาดทุนนำเล่าเด้ก็ขอให้เราได้เฮ็ดเต็มที่นี่ความความหมายของเรา ทำไมผมต้องทำอย่างนี้เออเพราะผมได้มีโอกาสทำแล้วผมต้องทำให้ออกมาดีที่สุดโปรโมทให้ดีที่สุดเออ เพราะผมไม่รู้ว่าตอนไหนผมจะมีโอกาสได้ทำอีก หรือจะได้ไปต่ออีกหรือไม่ในบริบทของหนังนะคะพี่น้องถือว่าเป็นเรื่องแรกเรื่องเดียวของเรานะคะกับบ่แน่ว่าสิได้สร้างอีกหรือไม่ เป็นเราก็เลยขอเฮ็ดดีที่สุดนั่นเองนะคะพี่น้องฉะนั้นผมขอทำในรูปแบบของผมโปรโมทแบบผม ที่ผมมีสื่ออยู่ในมือเล็กๆทำให้ดีโปรโมทให้ดีที่สุดของผมครับ นี่คือความรู้สึกของบอสโจความรู้สึกของพ่อหัวหน้าวง ความรู้สึกของผู้อำนวยการสร้างพี่น้อง บอสโจนะคะเพื่อนเองได้เว้าถึง คนที่ แสดงความรู้สึกรำคาญในการโปรโมทของเรานะคะพี่น้องเนาะก็ฝากไปเบิ่งโลดพี่น้องอย่าสู่รำคาญเถอะถ้ารำคาญเล่าก็เอาคือเล่าว่านั่นล่ะบ่ต้องติดตามเล่าประมาณนั้นเพราะว่าเล่าสิเฮ็ดแบบนี้ยาวไปจนฮอดสิบเจ็ดกรกฎาคมพี่น้องเนาะท่านใดที่มักท่านใดที่ชอบก็เบิ่งนะคะพี่น้องสนับสนุนกันไปนะคะพี่น้องเนาะแม่นบ่ล่ะนี่คือสิ่งที่สิเกิดขึ้นใน ทุกมื้อนับเขาเอิ้นว่าหยังนับถอยหลังไปจนกว่าจะถึงวันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมมุเจ้าสิเห็นแบบนี้ทุกมื้อนะคะพี่น้องเนาะสิว่าหยังตั้งแต่หน้าจอเราเออเราก็ยังเอาไปลงอยู่แม่นบ่ล่ะพี่น้องเออจอของวงสาวน้อยหนึ่งสาวน้อยสองเราทั้งสองวงเลยนะคะพี่น้องหลอนทั่วประเทศก็ยังว่านะคะ กามีคอนคอมเมนต์ที่เป็นกำลังใจให้เราอยู่เด้พี่น้องเนาะนี่เราก็ลงมาว่านี่เป็นอีกเสียงหนึ่งนะคะพี่น้อง ผมเป็นคนหนึ่งที่คิดว่า เออ คงจะเป็นหนังธรรมดาบ้านๆอีสาน เหมือนกับทุกเรื่องที่ผ่านมา ไม่คิดจะสนใจ เออ ไม่คิดสนใจเลย กะสิคือคือกันนั่นละสั่นความหมายของเพิ่นนะคะพี่น้อง แต่พ่อได้เบิงแค่ตัวอย่างไตเติ้ลนะคะ แอบตกใจว่า ทำกันถึงขนาดนี้เลยเหรอ โปรดักชั่น แบบจึ้งมาก มากมากเลยได้พี่น้อง เออ จนคิดว่าอยากจะพิสูจน์ให้ได้ บ่คิดว่าคนสร้างหมอลำ สิมาเป็นผู้กำกับหนังได้ แล้วก็เฮ็ดได้แบบอลังการ เออ ปานกันกับเฮ็ดหมอลำ แต่เฮ็ดหมอลำเราก็เฮ็ดสุดๆเนาะพี่น้องเนาะยอมรับคุณภาพฝีมือคักซะว่าซั่นบอสโจกราบขอบกราบเลยได้อพี่น้อง ยกมือไหว้เลยนะคะ ตามคอมเมนต์นี้นะคะ นี่คือสิ่งที่บอสโจเพิ่นเห็นแล้ว เพิ่นก็บอกว่ารอพิสูจน์พร้อมกันก็แล้วกันนะคะ พี่น้อง เรื่องเล่าวของผู้ที่มาแสดงความคิดเห็นก็บอกว่าเป็นกำลังใจให้บอสโจก็แล้วกันนะคะ พี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณหลาย ๆ ที่เขามารับชมนะคะ ส่วนท่านใดที่เขามารับชมแล้วก็อย่าลืมฝากกดติดตาม ถ้าหากว่าอยากจะเป็นกำลังใจกับทางช่องก็อย่าลืมกดเข้าไปใน Super Thanks นะคะ พี่น้องขอบคุณเป็นอย่างสูงนะคะ
ค่ะ อีหล่าก็ขอฝากช่องเพชรแสงตะวัน เอ บี เจ แหน่เด้อจ้า ฝากกดไลก์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้คุณแม่แหน่เด้อจ้า
แฟนติดตามช่องเพชรแสงตะวัน ค่ะ เอ บี ซี เอ บี จี โอ้ เอ บี ซี ครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ